เนี่ย ดูครับผม อันนี้ต้นแรก กล้วยน้ำว้านะครับ อันนี้เพิ่ง เพิ่งออก ดูออกใหม่ นี่ นี่อ่ะ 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 ตัวนี้ นี่อ่ะ นี่ออกทั้งสองเลยเนี่ย สองคู่พร้อมกัน ต้นก็ไม่ใหญ่นะครับ แต่ก็ได้หลายต้น ดูข้างใน ข้างในอีกเครือหนึ่ง โอ้แจ๋ว อือหือ ตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งต้น สอง สาม สี่ ห้า นะครับ แล้วก็ต้น ละมุด <laughs> ยังไม่โตเท่าไหร่ ลูก ลูกมันยังไม่โตเท่าไหร่ครับ อืม